ไหนใครยังไม่เคยมาที่คณะสถาปัตย์ลาดกระบังบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปดูสองร้านเครื่องเขียนในคณะสถาปัตย์กัน เริ่มต้นที่ตึกจานบินเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดิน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 เพื่อที่จะไปร้านแรกของเรา ตรงนี้ก็คือมีงานรับปริญญามาก็เลยจะมีป้ายนิดนึง แล้วก็ผ่านตึกเรียนรวม ก็เดิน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 กันต่อไป เอาล่ะ แล้วเราก็มาถึงร้านแรกของเรา ร้านพี่แอนนั่นเอง ของก็จะเต็มหน้าร้านแบบนี้เลย อยู่ร้านอยู่ข้างร้านโรงอาหาร แล้วก็หลังจากที่เห็นสภาพข้างนอก ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าจริงๆเนี่ยข้างในแบบของเยอะแยะมหาศาล สากกระเบือยันเรือรบ มีทุกอย่างที่คณะสถาปัตย์ต้องการนะจ๊ะ ไม่ใช่แค่สำหรับสถาปัตย์ แต่ว่าสำหรับวิจิตรอะไรอย่างงี้ก็มีครบทุกอย่างเลย นี่สภาพข้างในก็จะประมาณนี้เลย ของสำคัญนั่นก็จะมียางลบ มีทั้งแบบก้อน มีแบบซับคาร์บอน แล้วก็มีคัตเตอร์หลากหลายยี่ห้อให้เลือกสรร ถึงจะคมแค่ไหนก็ตัดเธอออกจากใจไม่ได้อยู่ดี แล้วก็เอ่อก็ประมาณนี้เลยของเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็มีไส้ดินสอหลากหลายยี่ห้อให้เลือก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า มีหมดนะจ๊ะ ต่อไปร้านที่สองเริ่มจากตึกตึกจานบินเหมือนเดิม ก็เดิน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 ผ่านสตูปีหนึ่ง ก็ผ่านห้องโค ก็เดินเดินเดินผ่านสะพานแม่น้ำตรงนี้นะจ๊ะ มาจนถึงร้านยอดฮิตของเรา ร้านป้าแอะนั่นเองจ้าดา อันนี้ก็จะเป็นร้านยอดฮิตของคณะสถาปัตย์เลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าร้านนะจ๊ะ แล้วก็ถึงจะเล็กเหมือนกันแต่ว่าของข้างในก็ครบครันไม่แพ้ร้านพี่แอนเลย นี่ก็จะเป็นแผ่นรองตัดของคู่ใจเด็กสถาปัตย์ โอเค แล้วก็กลับมาที่คัตตรงคัตเตอร์ดินสออะไรครบหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นดินสอดาบดินสอกด มีให้เลือกมากมาย นี่ก็เป็นคัตเตอร์อีกเช่นกัน แล้วก็มีกาวยูฮู ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะมีกาวพิษ แต่ว่าไม่รู้ได้ค่ะว่าเลิกผลิตไม่แน่ใจนะจ๊ะ และอันนี้ก็เป็นของสำคัญเวลาเขียนแบบเหมือนกัน ก็คือไม้สเกลนั่นเอง แต่ก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือก ส่วนราคาก็เดี๋ยวจะ insert ไว้ในคลิปแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นของทำมาหากินไม่มีไม่ได้นะทุกคน ต้องมีต้องมีต้องมี อ่ะ ขอเล็บละหนึ่ง ต่อไปก็เป็นนิตโต้ ซึ่งนิตโต้เนี่ยบอกเลยว่าหายตลอดหายแล้วหายอีกทุกคนรักษายิ่งชีพนะจ๊ะ ซื้อเป็นโหลได้ก็ซื้อได้เลย บอกเลยว่าจำเป็น อ่ะ ต่อมาก็เป็นคัตเตอร์ของพี่ๆบอกเลยว่าใช้งานจริงนะจ๊ะ ดูจากสภาพความมอมนี้แล้ว บอกเลยว่าผ่านมาหลายสงคราม ต่อมาก็เป็นดินสอ อันนี้ก็เป็นดินสอแล้วแต่คนถนัดนะ บางคนอาจจะถนัดดินสอดาบ ดินสอกดก็แล้วแต่เลย ดินสอก็มีหลากหลายยี่ห้อ พีระมิด สเตลเลอร์ Blotting blah blah ยางลบก้อนก็สำคัญ อันนี้เป็นยางลบโมโนหัวเล็กๆเนาะ เวลาเราเขียนแบบแล้วก็จะลบรายละเอียดเล็กๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็แผ่นรองตัดก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้ก็สำคัญมาก ไม่มีแบบไม่ได้ตายแน่นอนพวกเธอ adjust ปรับมุมนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งอันนี้ก็ราคาแรงนิดนึง ทุกคนต้องรักษากันดีๆนะ อันนึงก็แพงก็มียี่ห้ออื่นแบบโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ด้วย สามารถไปเลือกใช้กันได้ตามถนัดเลย เย้ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสำหรับคนไหนที่ยังสงสัยว่าชีวิตของสถาปัตย์หลักปีหนึ่งสจลเป็นยังไง พวกเรามี recap ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาให้ดูกัน